สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีบทเรียนนะคะเรื่องสระอะมีตัวสะกดแม่กกนะคะมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทบทวนเกี่ยวกับสระอะก่อนนะคะ สระอะนะคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะและจะเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าไม้หันอากาศนะคะและจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะเพื่อให้เห็นว่าเป็นสระอะที่มีตัวสะกดนะคะแต่จะลดออกอันหนึ่งนะคะเพื่อให้สะดวกแก่การเขียนรูปวรรณยุกต์ไว้ด้านบนนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาฝึกสะกดคำนะคะ นักเรียนเห็นกอไก่ไหมคะกอไก่นะคะเวลาที่นักเรียนจะสะกดคำเนี่ยกอไก่จะออกเสียงกอสระอะจะออกเสียงอะและกอไก่ที่เป็นตัวสะกดนะคะก็จะออกเสียงกอเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ กออะกอกัก กออะกอกัก คออะกอคัก คออะกอคัก จออะกอจัก จออะกอจัก อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านคำที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูนะคะ หออะกอหัก หออะกอหัก สออะกอสัก สออะกอสัก ยออะกอยัก ยออะกอยัก รออะกอรัก รออะกอรัก จออะกอจัก จออะกอจัก ตออะกอตัก ตออะกอตัก ทออะกอทัก ทออะกอทัก มออะกอมัก มออะกอมัก พออะกอพัก พออะกอพัก ผออะกอผัก ผออะกอผัก ฟออะกอฟัก ฟออะกอฟัก กออะกอกัก กออะกอกัก อ่านักเรียนก็ได้ฝึกสะกดคำไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีการบ้านนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกแต่งประโยคจากคำที่นักเรียนได้สะกดไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อไม่ยากนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าอะไรคะนักเรียน หออะกอหัก อ่านว่าหัก ข้อสอง สออะกอสัก อ่านว่าสัก ข้อสาม รออะกอรัก อ่านว่ารัก ข้อสี่ กออะกอกัก อ่านว่ากัก ข้อห้า ตออะกอตัก อ่านว่าตัก ข้อหก ทออะกอทัก อ่านว่าทัก ข้อเจ็ด มออะกอมัก อ่านว่ามัก ข้อแปด รออะกอรัก อ่านว่ารัก ข้อเก้า ฟออะกอฟัก อ่านว่าฟัก และข้อสิบ พออะกอพัก อ่านว่าพักนะคะ การบ้านของเรายากไหมคะนักเรียน มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านมาให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนไปนะคะ แล้วก็ทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ